สวัสดีค่ะ หมออ้อมนะคะ จาก channel ของคุณหมอขอเล่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมอจะมาคุยให้ฟังในส่วนของโรคริดสีดวงทวารนะคะ ในการรักษาโรคสีดวงทวารด้วย 2 วิธีนะคะ ที่จะรักษาโรคริดสีดวงทวารด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ และกดติดตามพร้อมกับกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันนะคะ หมอขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคริดสีดวงทวารนิดนึงนะคะ โรคริดสีดวงนะคะก็คือเป็นภาวะที่หลอดเลือดดำนะคะ มีการโป่งพองเกิดขึ้นนะคะ โดยที่การโป่งพองนั้นถ้าไปเกิดขึ้นที่จมูก เราเรียกว่าริดสีดวงจมูกนะคะ ถ้าการโป่งพองนั้นไปเกิดที่ทวารเรียกว่าริดสีดวงทวารซึ่งในวันนี้เราจะคุยเรื่องริดสีดวงทวารกันนะคะริดสีดวงทวารเนี่ยค่ะแบ่งได้2แบบนะคะ แบบที่1นะคะก็คือริดสีดวงภายนอกก็คือมีก้อนเกิดขึ้นอยู่นอกของรูทวารนั่นเองนะคะ ส่วนมากคนไข้จะมาด้วยเจ็บบริเวณรูทวารนั่นเองนะคะนะ แบบที่2นะคะก็คือก้อนที่อยู่ภายใน ซึ่งก้อนที่อยู่ภายในนี้นะคะ คนไข้จะมาด้วยการถ่ายเป็นเลือดมากกว่า จะมีทั้งหมด4ระยะนะคะโดยช่วงเริ่มต้นเนี่ยนะคะ ก้อนที่อยู่ภายในนะคะ ยังไม่สามารถโผล่มาได้ก็คือก้อนยังเล็กอยู่ บางทีคนไข้อาจจะมาด้วยเพียงแค่ถ่ายมาเป็นเลือดได้นะคะ ในระยะที่2นะคะ ก็คือเวลาที่ถ่ายไปแล้วเนี่ยค่ะ ก้อนริดสีดวงนั้นมันโผล่มาจากก้นถูกไหมคะ แต่พอถ่ายจนสุดแล้วก้อนนั้นจะหุบเข้าไปได้เองอย่างนี้นะคะ ในระยะที่3นะคะ ก็คือพอเราเบ่งถ่ายอยู่อะค่ะ ก้อนมันก็โผล่มาเหมือนเดิมนั่นแหละแต่คราวนี้มันไม่สามารถกลับไปได้แล้ว เราต้องใช้มือของเราเนี่ยค่ะ ดันก้อนให้ขับเข้าไปในรูทวารของเรานะคะ ส่วนในระยะสุดท้ายคือระยะที่4นะคะ คือก้อนที่ออกมาจากรูทวารแล้วไม่สามารถกลับไปได้นั่นเองนะคะสำหรับสาเหตุของการเกิดริดสีดวงทวารนะคะ อันดับที่1นะคะ ก็คือพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่การทานอาหารเลยนะคะบางคนก็คือไม่ชอบทานอาหารกากใยนะคะ ไม่ชอบทานผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ 2 ก็คือมีประวัติในการถ่ายที่ไม่ถูกสุขลักษณะ อย่างเช่น การเบ่งถ่ายนานๆ หรือว่าถ่ายอย่างไม่สม่ำเสมอ อาทิตย์หนึ่งถ่ายแค่ 1-2 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ 3 ก็คือมีประวัติในส่วนของการยืนนานๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็คือยกของหนัก อันเนื่องมาจากว่าเวลาที่เรายืนหรือยกของหนักนานๆเนี่ยค่ะมันมีการออกแรงดันในช่องท้องที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นว่าในกรณีที่คนไข้นะคะ มีการเบ่งไอจามเกิดขึ้น แรงดันในช่องท้องที่มากเนี่ยค่ะ มันจะไปดันให้หลอดเลือดดำส่วนปลายบริเวณรูทวารนั้นมีการโป่งพองเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาคือโรคประจำตัวนะคะ ในกรณีที่คนไข้เป็นโรคตับแข็งอย่างนี้ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิด โรคริดสีดวงทวารหนักเกิดขึ้นได้นะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าในภาวะปกตินะคะ หลอดเลือดดำเนี่ยค่ะ จะนำส่งเลือดดำหรือเลือดที่เป็นของเสียเนี่ยค่ะ เข้าไปฟอกที่ตับ แต่พอตับเรานะคะ มีการแข็งตัวเกิดขึ้น การทำลายเนื้อตับเกิดขึ้น ตับทำหน้าที่ได้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เลือดแทนที่จะไหลเข้าตับได้ปกติ มันก็ทนกลับมายังส่วนปลายได้นะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะทำให้เกิดหลอดเลือดดำบริเวณทวารหนักโป่งพองได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือประวัติพันธุกรรมนะคะ ถ้าครอบครัวใดหรือว่าบุคคลใดนะคะ มีกรรมพันธุ์พันธุกรรมนั้น มีประวัติในส่วนการเป็นริดสีดวงทวาร คนในรุ่นถัดมาก็มีโอกาสเกิดริดสีดวงทวารได้เช่นเดียวกันค่ะ มาเข้าเรื่องกันก่อนนะคะสำหรับ 2 วิธีนะคะในการรักษาโรคริดสีดวงทวารด้วยตัวเองนะคะ วิธีที่1นะคะก็คือการปรับพฤติกรรมนะคะ เริ่มตั้งแต่การทานอาหารนะคะ เพิ่มอาหารที่มีกากใยเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพิ่มในส่วนของผลไม้นะคะ อย่างเช่น ในส่วนของมะละกอสุกนะคะ สับปะรดได้นะคะ แตงโมได้นะคะ 2 คือพืชผักใบเขียวต่างๆนะคะ อาหารพวกที่มีเส้นใยและกากใยเพิ่มมากขึ้นนี้ นอกจากจะช่วยย่อยในระบบอาหารแล้ว ยังจะช่วยให้ก้อนอุจจาระนั้นไม่แข็งจนเกินไปนั่นเองนะคะนะ ถัดมาก็คือพฤติกรรมในการเข้าห้องน้ำนะคะ พยายามปรับสุขลักษณะนิสัยในการขับถ่ายนะคะ ให้สม่ำเสมอ อย่างน้อยที่สุดก็คือถ่ายได้วันละครั้งจะดีที่สุดนะคะ หลีกเลี่ยงการนั่งส้วมที่นานเกินกว่าปกตินะคะ หลีกเลี่ยงการออกแรงเบ่งไอจามที่มากเกินไป และท้ายที่สุดก็คือพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการยืนนานๆและยกของหนักนะคะ เพราะว่าภาวะพวกนี้มันจะไปเพิ่มแรงดันในช่องท้อง ทำให้หลอดเลือดดำนั้นมีการโป่งพองบริเวณทวารหนักได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ
สำหรับวิธีที่2นะคะคือการรักษาด้วยยานะคะ ตัวที่1นะคะก็คือด่างทับทิมนะคะ ด่างทับทิมนี้นะคะ หมอจะแนะนำว่าให้นำมาผสมกับน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เอามาเจือจางนะคะ ให้มันเปลี่ยนจากสีใสอะค่ะ จนกลายเป็นสีชมพูนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราค่อยเอาไว้จุ่มที่ก้นนะคะ จุ่มนาน 15 นาทีแล้วก็ไปพักอีก 15 นาทีเนี่ยค่ะจุ่มสักประมาณ 1-2 ถึง 2 รอบนะคะ ต่อวันนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะนะ ตัวที่2นะคะ ก็คือตัวยาที่เรียกว่า Proctosedyl นะคะ Proctosedyl เนี่ยค่ะ มันเป็นชื่อทางการค้านะคะ ชื่อจริงๆของมันก็คือตัวไฮโดรคอร์ติโซนนั่นเอง ซึ่งเป็นสเตียรอยด์นะคะ พวกนี้จะช่วยในการลดการอักเสบลดบวมนั่นเองนะคะ วิธีการใช้นะคะ หมอแนะนำว่าวิธีจะเหน็บยาเนี่ยค่ะ 1 ก็คือ ให้เหน็บยาในช่วงก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมีกิจกรรมที่จะต้องออก activity อย่างอื่นจะทำให้ยามันหลุดโล่งออกไปจากตูดเราได้ถูกไหมคะ 2 ก็คือก่อนที่จะทำการเหน็บยานะคะ ถ้ามีถุงมือแนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ เราค่อยเหน็บเข้าไปที่ก้นนะคะ 3 ก็คือถ้าไม่มีถุงมือจริงๆ ควรจะล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนที่จะเอาไป ล้วงในรูตูดของเรานั่นเองนะคะนะ
ตัวที่3นะคะก็คือเดฟลอนนะคะเดฟลอนเนี่ยถือว่าเป็นตัวยาที่มีชื่อทางการค้านะคะ ตัวยาจริงๆของเดฟลอนจะประกอบไปด้วยตัวยา2ตัวนะคะ ตัวยาตัวที่แรกเรียกว่าไดออสมินนะคะ ตัวที่2ก็คือเฮอร์สปีริดินนะคะ ตัวทั้ง2ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยในการลดการอักเสบของแผลของริดสีดวงนั่นเองนะคะนะ เวลากินยานะคะจะแบ่งได้ดังนี้นะคะ โดยที่กินในช่วง 4 วันแรกก็คือ 2 เม็ดนะคะ กินหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ ถัดจากนั้นอีก 3 วันถัดมานะคะ ก็คือ กิน 2 เม็ดนะคะ เป็นเช้ากับเย็นนะคะ แล้วก็ 1 วันกินเช้าเย็นนะคะ หรือกินจนกว่าก้อนมันจะยุบนะคะ ตัวที่4นะคะ ก็คือตัวยาที่เรียกว่าเรปพาริลนะคะเรปพาริลเนี่ยก็คือช่วยในการลดบวมของก้อนเหมือนกันนะคะ ตัวเรปพาริลเนี่ยวิธีการกินยานะคะ ก็คือว่าจะต้องกินก็คือ 2 เม็ดนะคะ กินเช้ากลางวันเย็นนะคะ กินนานไปทั้งหมด 2 เดือนนะคะ ตัวที่5นะคะก็คือเพชรสังฆาตนะคะ ซึ่งเพชรสังฆาตเนี่ยถือว่าเป็นสมุนไพรไทยนะคะ ที่ใช้ในการรักษาโรคริดสีดวง โดยกลไกการทำงานของเพชรสังฆาตนะคะ เพชรสังฆาตเนี่ยค่ะ จะไปทำหน้าที่ในการลดการอักเสบนะคะ แล้วก็ลดการปวดนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังทำให้หลอดเลือดแข็งแรงอีกด้วยนะคะ อันเนื่องมาจากสารฟลาโวนอยด์ที่พบในเพชรสังฆาตนั่นเองนะคะนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 2 วิธีนะคะในการรักษาโรคริดสีดวงทวารด้วยตัวเองนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะใช้วิธีนะคะ ในการเลือกซื้อยามาใช้เอง หมอแนะนำว่าการเลือกใช้ยาพวกนี้นะคะ ควรจะขอคำแนะนำกับเภสัชนะคะ และก็ระยะเวลาของการใช้ยาไม่ควรนานเกิน 7 วันนะคะ ถ้านานเกินกว่านี้แล้วยังไม่หายขาด แนะนำให้เพื่อนๆไปโรงพยาบาลนะคะ
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ หมอรบกวนให้ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ และกดติดตามพร้อมกับสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะใน EP หน้า บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ